เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามือถือหลายรุ่นสามารถปรับอัตรา refresh rate ได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน เพิ่มความลื่นไหลของหน้าจอแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการปรับค่าพร้อมๆกันตามคลิปนี้ได้เลยครับ ก็หน้าตาการเข้าไปปรับมือถือ Android แต่ละรุ่นจะคล้ายๆกันนะครับ หลักๆแล้วให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราหาเมนูที่เขียนว่าจอภาพ ความสว่าง การแสดงผลและความสว่างประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ถ้ามือถือของเพื่อนๆสามารถปรับอัตรา refresh rate หน้าจอได้ ในหน้านี้นะครับ มันจะมีเมนูที่เขียนว่าอัตรา refresh จอภาพ อัตรา refresh rate ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ ให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ โดยปกติแล้ว ถ้าเราซื้อมือถือมาใหม่ มันจะถูกปรับไปที่ หกสิบ เฮิรตซ์ก็แนะนำนะครับให้เราปรับให้สูงขึ้น จากตัวอย่างนะครับ มือถือเครื่องนี้สามารถปรับสูงสุดได้อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็ให้เรากดปรับให้สูงขึ้นได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้ จากนั้นนะครับการแสดงผลของจอภาพก็จะดีขึ้น ทัชหน้าจอ เลื่อนหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะลื่นไหลมากขึ้น แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมือถือมานะครับ และสามารถปรับหน้าจอให้ใช้งานดีขึ้น ก็แนะนำให้เพื่อนๆปรับแบบสูงไปเลยเนาะ จะได้ใช้งานคุ้มๆ และใช้งานมือถือได้ดีมากขึ้นเนาะ โอเคครับ และถ้าเป็นในกรณีที่มือถือเพื่อนๆนะครับ ค้นหาเมนูปรับ refresh rate หน้าจอไม่เจอ ให้ลองนำชื่อรุ่นมือถือที่เราใช้อยู่ไป search Google ดูนะครับว่าสามารถปรับอัตรา refresh หน้าจอได้เท่าไหร่ เราจะได้รู้นะครับว่ามือถือที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบัน ปรับอัตรา refresh หน้าจอได้หรือไม่นะครับโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการทำให้มือถือจอลื่นใช้งานได้ดีกว่าเดิม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง BenzTech ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ